สวัสดีค่ะหมอตุ้ยอรพันธ์จากเพจหมอยุ่งอยากมีเวลานะคะ เดี๋ยววันนี้จะแสดงตัวอย่างเวลาที่เราจะอ่านงบการเงินในสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนให้ดูกันนะคะ หุ้นที่นำมาเป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือหุ้น BEAUTY นะคะ ที่นำหุ้นนี้มาเป็นตัวอย่างไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนเพื่อซื้อหรือขายหุ้นเหล่านี้นะคะ แต่เนื่องจากหุ้นนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันดี แล้วก็งบการเงินของกิจการนี้อ่านไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับที่เริ่มอ่านงบการเงิน เพราะว่างบการเงินเขาอ่านค่อนข้างง่ายนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนกันนะคะ เวลาก่อนที่เราจะเข้าไปอ่านงบเต็มแนะนำว่าเราควรจะเข้าไปอ่านสรุปงบในสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราตั้งข้อสังเกตบางอย่างได้ เวลาที่เราเข้าไปดูงบเต็มเนี่ย เราจะได้รู้ว่าประเด็นไหนที่ควรจะต้องดูอย่างละเอียดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงบการเงินที่เขียนอยู่ในสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนกันค่ะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาของสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนหุ้น BEAUTY ก็หน้าตาประมาณอย่างนี้ การเรียง pattern ก็จะเหมือนกันนะคะ ในทุกกิจการที่อยู่ในเว็บไซต์ของเซ็ต ขอเกริ่นแนะนำนิดนึงสำหรับคนบางคนอาจจะยังไม่รู้จักหุ้น BEAUTY นะคะ ก็ลักษณะธุรกิจของกิจการนี้จริงๆเราต้องเข้าใจธุรกิจเขาก่อนนะคะ เราถึงจะอ่านงบการเงินเขาได้ดีนะคะ กิจการนี้ก็คือทำธุรกิจ ผลิต เครื่องสำอางแล้วก็บำรุงผิวนะคะ ก็ผลิตขึ้นมาแล้วก็ขายนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายความงามเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวอุปกรณ์เสริมอาหารเสริมนะคะ ที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เราก็จะเห็นหน้าร้านเขาก็จะมี Beauty Buffet Beauty Cottage Market นะคะ ต่างๆเหล่านี้นั่นเอง อันนี้ก็เขาจะเขียนไว้อยู่ในสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็จะสรุปมาให้ว่าลักษณะธุรกิจเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงบการเงินของกิจการนี้กันค่ะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนอ่านงบการเงินอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ก็คือให้ดูประเภทรายงานผู้สอบบัญชีก่อน เราจะเห็นว่ากิจการนี้ประเภทรายงานผู้สอบบัญชีสำหรับงบการเงินนี้ไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านงบการเงินก็น่าจะสบายใจได้ เพราะว่างบการเงินก็น่าจะทำมาได้ถูกต้องตามหลักบัญชีนะคะ ส่วนว่าประเภทรายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยมันมีลักษณะไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยว จะทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเคยพูดในวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ พอเราดูแล้วงบการเงินผู้รายงานผู้สอบบัญชีก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเข้ามาดูงบการเงินเขา งบอันแรกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงบดุลนะคะ งบดุลเป็นงบที่บอกฐานะทางการเงินนะคะ มั่งคั่งหรือเปล่า มั่นคงไหมก็ดูได้จากงบนี้นะคะ งบดุลเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น3ส่วน ก็คือในเรื่องของสินทรัพย์หนี้สิน และก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ปกติงบดุลก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน หรือส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกขององค์ประกอบแรกในงบดุลที่เขาเขียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสินทรัพย์ เราจะเห็นว่ากิจการเนี้ยก็มีสินทรัพย์ประมาณ 1,700 กว่าล้านนะคะ แล้วก็เป็นเงินสดอยู่ 30 กว่าล้าน ซึ่งเงินสดเนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยก็ดูแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ว่าพอมาปี 60 มาปี 61 เนี่ยแนวโน้มเงินสดลดลงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราคงต้องไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดอีกทีหนึ่ง เพราะว่างบกระแสเงินสดสุทธิเนี่ย มันก็จะเข้ามากระทบกับเงินสดของงบดุลตรงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าเงินสดมันดูลดลงจากบริษัทนะคะ บรรทัดต่อมาลูกหนี้ก็ดูไม่ได้มีอะไรที่น่าจะต้องตั้งข้อสังเกตมากนัก แต่ว่าที่มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือบรรทัดที่ 3 ก็คือเรื่องของสินค้าคงเหลือ เพราะเราจะเห็นว่าปี 58 59 60 และ 61 เนี่ยสินค้าคงเหลือเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูในงบของกำไรขาดทุนนิดนึงว่าถ้ารายได้เพิ่มกำไรเพิ่มก็อาจจะเป็นเหตุผลในการที่จะต้องผลิตสินค้าเพิ่มสต็อกสินค้าเพิ่มเพื่อขายให้ทันนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้เข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากสินค้าคงเหลือเพิ่มขึ้น เราอาจจะต้องไปดูในงบกำไรขาดทุนว่าและรายได้กับยอดขายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงในส่วนของสินทรัพย์ก็คือเรื่องของเงินสดที่ลดลง แล้วก็สินค้าคงเหลือที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมาในส่วนของหนี้สินเนี่ยเราจะเห็นว่ากิจการเนี้ยหนี้สินน้อยนะคะ เพราะว่าสินทรัพย์ทั้งหมด 1,700 เนี่ยเป็นหนี้แค่400 กว่าล้านเท่านั้น แล้วก็หนี้สินเกินครึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าหนี้การค้านะคะ ก็คือเป็นเจ้าหนี้การค้าอยู่270 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหนี้การค้าเนี่ยปกติเราก็จะถือว่าเป็นหนี้สินที่ดีนะคะ เพราะว่ามันไม่มีภาระดอกเบี้ย เจ้าหนี้การค้าเนี่ยก็คือ เขาให้วัตถุดิบเรามาผลิตสินค้าของเราก่อน แล้วเราค่อยจ่ายเงินเขาที่หลังนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นเจ้าหนี้การค้า ส่วนที่3เนี่ยเนื่องจากหนี้น้อยสินทรัพย์เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเยอะนะคะ แต่เราจะเห็นว่าปี 61 เนี่ยมีบรรทัดที่เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่า มันมีเรื่องของซื้อหุ้นคืนด้วย หุ้นทุนรับซื้อคืนนั่นเอง คือถ้าใครตามข่าวหุ้นนี้เนี่ยเราก็จะได้ยินว่าน่าจะประมาณกรกฎาเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในหัวข้อข่าวก็ได้ค่ะ เขามีเรื่องของการซื้อหุ้นคืนด้วย ก็จะซื้อหุ้นคืนไปตอนนั้นประมาณสัก 99 ล้านที่ใช้เงินของบริษัทซื้อหุ้นคืนเข้าบริษัทนะคะ ไม่ได้ซื้อเป็นส่วนตัวนะคะ ก็คือใช้เงินบริษัทแล้วก็ซื้อหุ้นคืนกลับเข้ามาจากตลาดกลับเข้ามาในบริษัทนะคะ กิจการนี้ก็จากงบดุลต้องถือว่าเป็นบริษัทที่ มั่นคงเลยนะคะ เพราะว่าหนี้สินเนี่ยน้อยมาก แล้วก็หนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นเจ้าหนี้การค้าอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงนะคะ แต่ว่าข้อสังเกตที่เราตั้งข้อสังเกตไว้อยู่2ข้อก็คือเรื่องของเงินสดที่ลดลงกับเรื่องของสินค้าคงเหลือที่เพิ่มขึ้นนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงบกำไรขาดทุนกันค่ะ เราเลื่อนมาเนี่ยงบที่2เราก็จะเห็นเรื่องของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ย เขาก็จะแบ่งเป็นส่วนรายได้ก่อนแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ รายได้เนี่ยก็จะเห็นว่ายอดขายเนี่ยเขาลดลงกว่าปีก่อนนะคะ เมื่อเทียบปี 60 กับปี 61 เนี่ยปี 61 ลดลงมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนปี 58 59 มา 60 เนี่ยก็ต้องถือว่ายอดขายเขาเพิ่มขึ้น พอสมควรเลยทีเดียว ส่วนรายได้อื่นก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นรวมรายได้ทั้งหมดเนื่องจากยอดขายเขาปรับตัวลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้รายได้รวมเนี่ยลดลง แต่กิจการเนี้ยก็ต้องถือว่าเป็นกิจการที่โอเคนะคะ เพราะว่า รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากการดำเนินงานธุรกิจตามปกติ ซึ่งก็จะเขียนอยู่ในยอดขายสุทธินะคะ รายได้อื่นก็อย่างเช่นอาจจะเป็นรายได้จากเงินปันผลรายได้จากดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งไม่ใช่เป็นรายได้ที่เกิดจากการทำธุรกิจตามปกตินั่นเองนะคะ ก็จะเขียนเป็นรายได้อื่น ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมีส่วนของต้นทุนขาย ต้นทุนขายเนี่ยก็อย่างเช่น วัตถุดิบที่มาผลิตสินค้า ค่าเสื่อม ราคาของเครื่องจักรจะอยู่ในส่วนของต้นทุนขายนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเช่นค่าเช่าหน้าร้านเพื่อขาย ค่าจ้างพนักงานก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายรวมก็ประมาณ 2,200 ล้าน ดูเนี่ยก็ดูเหมือนพอเดิม มีต้นทุนขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นดูพอๆเดิม แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ รายได้เขาจริงๆเขาลดลง แต่ค่าใช้จ่ายดูเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาดูค่าเสื่อมราคาเนี่ยเขาไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าสินทรัพย์ที่เป็นเรื่องของที่ดินอาคารอุปกรณ์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรจากที่เราเห็นไปแล้วในส่วนของงบดุลนะคะ แต่ค่าเสื่อมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะก็พอๆกับของเดิมนะคะ ก็กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีที่เราเรียกว่ากำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็อยู่สักประมาณ 1,200 กว่าล้าน แล้วก็ออกมาเป็นกำไรสุทธิ 900 กว่าล้าน กิจการเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้ เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยก็ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยก็ไม่น่าจะเยอะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่หนี้สินน้อยนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ต้องจ่ายภาษีตามปกติอยู่แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ากำไรดูลดลง เนื่องจากยอดขายลดลง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงของยอดขาย การเปลี่ยนแปลงของต้นทุนขาย การเปลี่ยนแปลงของกำไรปี 60 เมื่อเทียบกับปี 61 เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ จริงๆเราก็ไม่ต้องคิดเองก็ได้ มันจะมีตารางอีกตารางนึงที่อยากให้ดูคู่กันไปด้วยนะคะ ก็คือตารางเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง อัตราการเปลี่ยนแปลงเราก็จะเห็นว่ายอดขายเนี่ยลดลงนะคะ คือเป็นเครื่องหมายติดลบเนี่ยก็แปลว่าลดลง อัตราการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากที่เราเห็นตัวเลขไปนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของรายได้รวมก็จะลดลง เพราะว่ายอดขายโดยรวมเนี่ยมันลดลง ค่าใช้จ่ายโดยรวมเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลงของกำไรสุทธิเนี่ยลดลงจากเดิมเนี่ยเกือบ 20% นะคะ ปี 60 มาปี 61 เกือบ 20% เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวเราก็กลับไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูไอ้ตารางอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะช่วยเราได้นะคะ เพราะว่าเราดูตัวเลขมันก็ดูเพิ่มขึ้นนิดหน่อยลดลงนิดหน่อย แต่อยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็มาดูตารางนี้นะคะ งบการเงินสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงบกระแสเงินสด งบกระแสเงินสดเนี่ยก็คือจะเป็นการดูการไปมาของเงินสดนั่นเองนะคะ เพราะว่าปกติแล้วงบกำไรขาดทุนเนี่ยจะเขียนตามเกณฑ์คงค้างนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้บางอย่างที่บันทึกไว้หรือรายจ่ายบางอย่างที่บันทึกไว้เนี่ยไม่ได้มีเงินสดเข้าหรือออกจากบริษัทจริงๆนะคะ จึงต้องมีการจัดทำงบกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นมา ซึ่งงบกระแสเงินสดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วน แล้วเมื่อเอา3ส่วนนี้มารวมกันก็จะได้เงินสดสุทธิ งบกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน ก็คือการทำธุรกิจซื้อมาขายไปตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปกติก็กิจการก็ควรจะทำกำไรได้เป็นบวกนะคะ ทำเงินสดได้เป็นบวกก็คือมีเงินสดเข้ามาในบริษัทนั่นเอง ส่วนเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนก็อย่างเช่นไปซื้อที่ดินอาคารอุปกรณ์เพิ่ม เงินสดก็จะไหลออกจากบริษัทก็จะเป็นลบ ลงทุนอย่างถ้าเราขายโรงงานเพิ่มขายอุปกรณ์เราขายตึกเราได้ขายที่เราได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นบวกเข้ามานะคะ เพราะว่ามีเงินสดวิ่งเข้าบริษัท เพราะฉะนั้นกิจกรรมการลงทุนโดยทั่วไปก็ควรจะเป็นลบ เพราะว่าเรามีเงินไปลงทุนเพิ่ม ส่วนเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินก็ควรจะเป็นลบ เพราะว่าถ้าเป็นบวกก็แสดงว่ากิจการไปก่อหนี้มานะคะ ก็คือถ้ามีการเพิ่มทุนมีการไปกู้ยืมมาเพิ่ม ก็จะทำให้กิจการการจัดหาเงินเนี่ย เป็นบวกเข้ามา ก็คือมีเงินวิ่งเข้ามาในบริษัท แต่ถ้าจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ย กิจกรรมการจัดหาเงินก็จะเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของกิจการเนี้ยก็จะเห็นว่ากิจกรรมดำเนินงานเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทก็เป็นกำไรที่เป็นเงินสดจริงๆเข้ามาด้วย700กว่าล้านนะคะ แล้วก็ เงินสดจากกิจกรรมการลงทุน อันนี้ก็มีบวกเข้ามานะคะ แสดงว่าได้เงินเพิ่มเข้ามาจากกิจกรรมการลงทุนนั่นเองนะคะ แล้วก็การจัดหาเงินเนี่ยก็เป็นลบนะคะ ก็เช่นปันผลให้ผู้ถือหุ้นอย่างที่บอกไปแล้ว แต่เนื่องจากพอเรารวมกันแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยมันมีเงินวิ่งออกไปเยอะกว่าเงินสดที่วิ่งเข้ามาในบริษัทนะคะ ก็เลยทำให้เงินสดสุทธิเนี่ยติดลบนั่นเอง พอติดลบเนี่ยก็จะไปกระทบงบดุลที่อยู่บรรทัดแรกจำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากปี 60 ที่เงินสด 500 กว่าล้านเนี่ยก็ติดลบไป 270 กว่าล้าน มันก็เลยเหลือออกมาปี 61 เนี่ยเป็นเงินสดที่ 230 ล้านเองนะคะ ก็คือเงินสดลดลง เพราะว่าเงินสดไหลออกไปจากกิจการในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งไว้เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะพาเข้าไปดูงบกระแสเงินสดงบเต็มของกิจการนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูงบในส่วนของ สรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนกันก่อน ตารางต่อมาที่อยู่ในสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินนะคะ อัตราส่วนทางการเงินเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนที่สำคัญ อย่างอัตราส่วนสภาพคล่องเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน เนื่องจากกิจการนี้หนี้น้อยค่ะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนสภาพคล่องเขาพอเหลือแหล่อยู่แล้วก็คือ 3 เท่านั่นเองนะคะ แล้วก็อัตราการตอบแทนผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นหรือ ROE เนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ROA นะคะ ถัดจาก ROE ลงมาก็จะเป็น ROA ก็คืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ ก็เขาเอาสินทรัพย์ที่เขามีเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นทำผลตอบแทนกลับมาให้ ทำผลกำไรกลับมาให้บริษัทเนี่ยได้ดีทีเดียว หนี้น้อยมากค่ะ หนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยแค่ 0.3 เท่าเท่านั้น ถือว่าเป็นกิจการที่มั่นคงเลยทีเดียว แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้น ก็รักษาอัตรากำไรขั้นต้นได้ดีนะคะ ถึงปี 61 เนี่ยก็จะลดลงบ้าง แต่ก็ต้องถือว่ารักษาได้ดีเลยทีเดียวอยู่ที่ 60 กว่า แล้วก็เลยทำให้อัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็ยังคงระดับได้ในระดับที่ดีนะคะ 28% ถือว่าดีเลยทีเดียว ต่อมาตารางต่อมาก็จะเป็นเรื่องของวงจรเงินสดนะคะ วงจรเงินสดเนี่ยมันก็จะเป็นการดูรอบของตั้งแต่เราเอาเงินไปซื้อวัตถุดิบมาผลิตเป็นสินค้า แล้วก็ขายสินค้าให้กับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินมาให้เรา ไอ้วงจรเนี้ยใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะคะ เพราะฉะนั้นวงจรเงินสดของกิจการเนี้ย 55 วัน เราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันดูเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าจากปี 5960 เนี่ยวงจรเงินสดตั้งแต่เอาเงินไปซื้อสินค้ามาผลิตสินค้าขายให้ลูกค้าได้เงินกลับคืนมาเนี่ย ก่อนหน้านี้มันอยู่แค่ประมาณสัก 20 วัน อันนี้เพิ่มมาเป็น 55 วัน มันเกิดอะไรขึ้นกับวงจรนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูวงจรนี้ที่เราเห็นชัดเลยก็คือเป็นเรื่องของระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ย ที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า เพิ่มขึ้นมาเป็น 152 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องของระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้วงจรเงินสดเนี่ยมันยาวขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันคือ วงจรเงินสดเนี่ยก็จะคิดมาจาก ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยบวกระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยลบด้วยระยะเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้านะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้การค้าเขาค่อนข้างดีเลยเนาะก็100กว่าวันถึงจะจ่ายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดีมันก็จะทำให้วงจรเงินสดเราเนี่ยดีได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องติดใจนิดนึง เพราะว่าระยะเวลาขายสินค้าเขาดูเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกิจการเนี้ยก็ต้องถือว่าเป็นกิจการที่ ดูงบการเงินเนี่ยดูค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ติดใจนิดนึงว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นข้อสังเกตที่เราต้องระมัดระวังหรือว่าต้องคอยติดตามดูต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปให้ดูว่าเวลาที่เราอ่าน งบการเงิน ที่เขาสรุปมาให้ในส่วนของสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนเนี่ย ถ้าเราอ่านเป็นเราเข้าใจกิจการอยู่เบื้องต้นเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้ความเป็นไปเป็นมาของกิจการได้นะคะ แล้วเราก็จะตั้งข้อสังเกตบางอย่างก่อนที่เราจะเข้าไปดูงบเต็มได้ นั่นเอง ยังไงขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็พบกันได้ทุกวันในเพจใน LINE แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ส่วนใครที่สนใจเรื่องของการอ่านงบการเงินเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูใน Skill Lane ได้นะคะ คอร์สออนไลน์ iInvestor ซึ่งจะทำสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ จะเริ่มอ่านงบการเงิน ไม่มีพื้นฐานเลยก็เรียนเข้าใจได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ